สวัสดีค่ะ พามาชมข้าวโพดค่ะ ฝนตกเมื่อคืน
น้ำไหลกลับ
น้ำไหลกลับ ปิดไว้หาเครื่องมาสูบ ฝนตกเมื่อคืนค่ะ อย่างแรงเลย ผลปรากฏว่า น้ำเต็มเลย <laughs> น้ำเต็มข้าวโพดค่ะ น้ำเต็มข้าวโพด ข้างบนนั้นมันไหลมารวมวิ่งนี้เนาะ มันรวมแปลงนี้ สูบเพิ่งจะเสร็จไปเมื่อวาน และอีกแปลงหนึ่งสูบเมื่อวาน น้ำแค่หัวเข่า อีกแปลงนาลุงเนื่อง นาฝั่งโน้น นาป่ามะพร้าว น้ำแค่หัวเข่า ฝนมันก็ตกแต่เมื่อคืนตกแรงค่ะ อึ่งอ่างร้องระงม ได้อึ่งคันคนเป็นกระสอบกระสอบ ถ้าบ้านเราก็แมงเม่าออกแล้ว อันนี้ไม่รู้ว่ามันออกตรงไหนแมงเม่าก็มันก็ตอมไฟนะ มาตอมไฟ แต่ไม่รู้จะไปเก็บตรงไหน แต่ผลเสียก็คือเนี่ย ถ้าเราสูบน้ำไปแล้วฝนมาตกมันก็จะเป็นแบบนี้ ข้าวโพดเล็กเรามันไม่ชอบน้ำเนาะ มันไม่รู้ว่าผลออกมามันจะเป็นยังไง ถ้ามันแห้งไวแล้วแดดมาออก ถ้ามันเหลืองเราก็หาอะไรมากระตุ้นมัน ปุ๋ยเกล็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างนี้เอามาฉีดบำรุงทางใบ มันก็พอจะช่วยได้เนาะ นี่ต้องดูว่าน้ำมันจะแห้งไวไหม แต่น้ำมันก็ไหลออกท่อค่ะ ไหลออกท่ออยู่ เวลาให้ตกมันก็ไม่ตกนะฝนเนี่ย รอแล้วรออีก รอแล้วก็สูบน้ำตากแดด โอ้ยแดดแดด พอสูบเสร็จเท่านั้นแหละ พอสูบเสร็จมัน <laughs> ชอบแกล้ง เทวดา เทวดาชอบแกล้ง <laughs> ไหลออกท่ออยู่ค่ะ อันนี้เป็นข้าวของลุงนะ เป็นข้าวของลุง ถ้าทำข้าว อันนี้ที่ต่ำเขาทำข้าวโพดไม่ได้ ที่ต่ำ ตรงนี้ทำรุ่นไปแล้ว ใส่ปุ๋ยไปแล้ว แต่ไม่ได้สูบน้ำค่ะ ไม่ได้สูบน้ำก็รอฝนดูจังหวะฝนเขาทำรุ่นให้เรียบร้อย แต่มันก็ขังเนาะ เป็นที่นาเหมือนกัน แต่ทำข้าวโพด ก็ต้องถ้ามันไหลช้าก็ต้องหาเครื่องมาสูบ เพราะว่ามันจะนอกน้ำเนาะ อันนี้ก็นอกได้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นยังต้นไม่โต เพิ่งจะทำรุ่นไป น็อกมีสิทธิ์น็อกน้ำ ข้างบนโน่นน่าจะเดี๋ยวจะไปดู6ไร่ข้างบนโน่น ที่ติดกับต้น งิ้ว ต้นงิ้วนะยังไม่ได้ทำค่ะ ที่ว่าแปลงต้นงิ้วที่จะยาว ยาวยาวยาวยังไม่ได้ทำค่ะ แปลงต้นงิ้วยังไม่ได้ทำ อันนี้เป็นต้นงิ้วนะคะ กล้องเริ่มมัวละ กล้องเริ่มเป็นฝ้า เช็ดหน้ากล้องก่อน แปลงติดต้นงิ้วที่ว่าอยู่ข้างบน6ไร่ เดี๋ยวจะไปดู อันนั้นก็ต้องไว้ไปขุด แปลง6ไร่นั้นก็ต้องไปได้ไปขุด ขุดน้ำออกค่ะ สูบน้ำไปเหมือนกัน สูบน้ำไปเสร็จยังอีก ท่อนหนึ่ง ดับเครื่องก่อนก็เลยไม่ติดอีก มันเหลือท่อนเดียวก็เลยไม่ติด มาวันนี้ฝนมาตก น้ำมัน อิ่มอยู่แล้วมันก็ต้อง เยอะ ค่ะ ต้องขึ้นไป เปิดออก นี่ก็เป็นข้าวโพดแปลง6ไร่ค่ะ6ไร่
ติดต้นงิ้วค่ะ
ที่เพิ่งสูบน้ำไปค่ะ น้ำครึ่งแปลง กำลังระบายออก ระบายมาใส่แปลง8ไร่ที่เพิ่งจะสูบน้ำไปเหมือนกัน แต่ อันนี้มันไหลออกแต่ตั้งแต่เมื่อคืน พอมาปล่อยตัวนี้ใส่ ตัวนี้ก็จะไหลเข้าไป แต่มันก็จะไหลไปโน่นเลยค่ะ ตรงที่ว่ามีข้าวนะของลุงเนาะ มันจะระบายออก มันจะมี ทางน้ำไหลออกค่ะ แต่ตรงนี้ เป็นแปลง ต้นทองของลูกที่ใช้สายน้ำหยดค่ะ เขาขึ้นดีอยู่แต่เนี่ยฝนมาตกใส่ แต่ก็ไม่ได้สูบน้ำนะคะ แค่สายน้ำหยด แต่เมื่อคืนฝนตกแรงค่ะ ฝนตกแรง ก็พากันมาไล่เปิดน้ำออกค่ะ ถ้ามันไม่มาซ้ำมันก็น่าจะแห้งค่ะ น่าจะแห้ง เพราะว่าเมื่อคืนเราไม่ได้มาเปิดทันที เพราะฝนมันตกค่ะ ฝนมันตกค่ะ ฝนหยุดตกเรามาปล่อยมันก็จะแห้งตั้งแต่เมื่อคืนละ แต่นี่มาไม่ได้ ค่ะ มาไม่ได้ก็ต้องมาดูตอนเช้าค่ะ มาดูตอนเช้า อันที่ข้างบนมันก็จะสูงสูง มันก็จะน้ำมันก็จะไม่ขัง มันจะมาขังรวม มันจะมารวมกันที่ข้างล่าง จะมีปัญหาที่ข้างล่าง ถ้า แดดออก ถ้า ฝนมันไม่มาซ้ำ เนาะ มันก็คงไม่มีปัญหา แต่ฟ้ามันก็ครึ้มค่ะ ฟ้าครึ้ม อันนี้หนักหน่อยค่ะ หนักหน่อย สูบน้ำเพิ่งจะเสร็จไป ค่ะ หนักหน่อย จะเหลืองหรือเปล่าไม่รู้ น้ำเยอะเหมือนกัน เหมือนรอบที่แล้วเนาะ รอบที่แล้วก็เป็นแบบนี้แหละ แต่น้ำมันก็คงจะไม่มาไวอย่างปีแล้วเนาะ ปีแล้ว น้ำแช่อย่างนี้พอระบายออกฝนมาซ้ำน้ำท่วมเลยนะปีกายเนี่ย แต่อันนี้ยังเดือนพฤษภาอยู่ คงจะไม่ท่วมเนาะ คงจะไม่ท่วม ถ้าเราระบายออกมันก็คงจะหมด ยาวๆว่างๆต้นงิ้วค่ะ แปลงต้นงิ้ว ยังไม่ได้ทำ ก็เสี่ยงๆสู้ๆไปแบบนี้แหละค่ะ ชาวไร่มีได้มีเสียค่ะ มีได้มีเสีย อันนี้ก็6ไร่ของลูกสาว ต่อกับแปลงต้นทองจะเป็นยาว แล้วก็ติดหนองโน่นจะเป็นหนองค่ะ ข้างล่างโน่นจะเป็นหนองน้ำ หนองน้ำใหญ่ แล้วก็ระบายโน่นแหละ ระบายไหลลงไปโน่นแหละ น้ำมันก็จะไหลลงหนอง ก็จะใช้เวลาในการที่มันจะไหลเนาะ ก็ต้องทำใจ ทำใจตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ เพราะว่านอนไม่หลับเมื่อคืนก็โอ๊ย ถ้าออกมาได้ไม่กลัวลื่นเนาะ กลัวถนนมันลื่นก็ไม่กล้าออกมา ก็เลยทำใจค่ะ ยังไงมันต้องแช่ เพราะมันตกแรงจริงๆค่ะ เวลาเราต้องการน้ำไม่ตก เวลาสูบน้ำเสร็จตกมาทุกครั้งเลยค่ะ ระบายน้ำออกจากนาค่ะ ฝนตกเยอะ นี่เป็นแปลงป่ามะพร้าว แต่ตรงนี้ทำข้าว ข้าวไม่ดีค่ะ ว่าจะทำใหม่ ระบายออกให้ตรงข้างบนที่ทำข้าวโพดให้มันน้ำมันออก ตรงนั้นเป็นข้าวโพดค่ะ เอ๊ะ กล้องป้า Yuphin ทำไมเป็นแบบนี้เนาะ ยิ่งปรับยิ่งไปใหญ่เลย ไหลออกมาอยู่ ไหลออกมาแต่ว่ามันเป็นข้าวโพดเล็กเนาะ ก็กลัวมันเหลือง ต้องให้มันออกเร็วที่สุด ตามที่มันไหลนั่นแหละค่ะ ของเรามันต่ำที่รองรับน้ำ ดูฝั่งโน้นแล้วก็มาดูฝั่งนี้ค่ะ คนละฝั่งกันเนาะ ป่ามะพร้าวก็อยู่อีกฝั่งทิศตะวันออก ตรงโน้นก็อยู่ฝั่งทิศตะวันตกค่ะ ที่ว่าติดหนองน้ำใหญ่ นี่เขาทำข้าวกัน แต่ว่าเขาหว่านแห้ง เขาหว่านแห้ง พอฝนตกมาก็จะพอดีเลยเนาะ ตรงนั้นก็เป็นยังไงบ้างเนาะ จะเหลืองเหมือนกันมากน่ะ ขนาดของเขาโตแล้วนะน่ะ ยังโคนเหลืองๆ แต่มันเหลืองก่อนหน้าที่เราทำแล้วแหละ ตรงนั้นนะ ไม่ใช่ของเรา ของเราเพิ่งจะหยอดไป เพิ่งจะสูบน้ำเสร็จ สูบน้ำไปแค่ 2 วัน ได้ไม่ครึ่งครึ่ง แต่มันอิ่มมากเลย น้ำอิ่ม ตามคันนี่อิ่มไปหมดเลย มันก็เลย จะนั่นไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไง
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปป้า Yuphin ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ